มื้อนี้มาเบิ่งนาข้าวครับผม นาข้าวที่หว่านไป ไป ไปจากสิบกว่ามื้อเลยล่ะครับนี่ ขึ้นงามเลยครับ เกิดดีพร้อมข้าว ถ้าจะฝนจะน้ำครับ งามครับ ขึ้นโอเคข้าว เกิดแบบนี้โอเคเลย อันนี้ก็ถือบ่ถือว่าหนาครับ ก็พอดีพอดีอะ โอ้นี่ งามครับงาม งามพอดีเลยหม้องนี้ สุดยอด ฝีมือแท้คนหว่านน่ะมันธรรมดา บ่บ่ห่างบ่ถี่ครับมัก ส่ำนี้ล่ะนี่ พอดีเลยเกิดงามพร้อมข้าว แล้วหม้องหม้องนี้น้ำท่วม น้ำท่วมก็ ก็เกิดแหน่บ่เกิดแหน่ก็ดีครับก็ห่างส่ำ ส่ำดำนะครับหม้องนี้ก็ได้ส่ำส่ำเราดำเอาล่ะ ให้นี่ต้องอยากหนาแหน่นะครับ แต่นี่เสี่ยยูนเพิ่นมาหว่านซอย เสี่ยยูนเพิ่นหว่านซอยก็ ก็ทรงอยากหนาครับให้นี่ ว่าเพิ่นมือหนักเพิ่นย้าน นั่นสไตล์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นอยากหว่านหนาแหน่ ข้าวอยากหนาครับ เสี่ยยูนหว่านให้เดียวนี่ล่ะ อันนี้ผมหว่านเองก็ ผมมักห่างๆแหน่ ต้นถั่วกำลังเกิดต้นต้นเขือเป็นเขือถั่วครับ กำลังเกิด ฝนตกจักหน่อยก็สิได้มา ขายอีกด้วยนี่ เขือเต็มเลยด้วยนี่ กำลังสิงาม นี่ครับ เขือถั่วไอ้ ต้นถั่วเขีย เกิดนี่บ่ได้เข้าเลยเด้มันเท้าไปเบิด เป็นป่าพืชเต็มไปเบิดเลยล่ะครับ เกิดงามแท้ข้าว เดี๋ยวมาเบิ่งอีกจักหน่อยถ้ามาเบิ่งฝนตกใส่มีน้ำใส่นี่ล่ะ อย่างงามเลยนี่ครับ ห่างซ้ำนี่เขา ต้นแบบ อืม ห่างแบบงามๆ ปั่นจับวางไปเลยเนี่ยระยะ นี่ครับ เกิดดีทุกให้ครับ วันนี้เกิดดีแท้ สุดยอด นี่ก็เกิดครับเกิดอันนี้ก็เกิดพอดีด้วยนี่ อืม นี่ครับต้นทั่วนี่ เริ่มเริ่มลงแล้ว เริ่มอยู่คณะนี่เริ่มลงแล้วต้นถั่วต้นเคียนี่ สุดยอดแท้ อันนี้คือต้นบักแตงโมนี่กินบ่ได้เคียคือกันนี่คือตายยากยาก เดี๋ยวฝนตก สิได้มา ฉีดยาอีกอยู่นี่ ว่าสิบดนี่ดอก หญ้าหลายโพด ปีรุ่นมีน้ำ มีไฟฟ้าดีๆที่บ่ได้ใช้เลยยา เอาน้ำเข้าเลย น้ำเข้าขังเลย บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วว่างามว่าเขา เกิดเขาบ่เลี้ยง เขางามอุ้ยหม้องนี้แหม งามคักแท้ เขาคือล่ม ต้นคือล่ม นี่แห่งเกิดงาม